หมอปลายเปิดหนุ่มข้างกาย ท่านยมเลือกแล้ว เผยถึงนายก พิธามีลุ้น เผยจุดพลิกดวง รายการเม้าท์อยู่กับปากอยากอยู่กับคิ้ม โดยเจนนิเฟอร์คิ้ม เปิดใจหมอปลายพรายกระซิบ ถามเรื่องส่วนตัวของหมอปลายที่ไม่มีใครเคยถามบ้าง ท่านยมคอยช่วยดูให้ คอยเตือน คนนี้ดี คนนี้ไม่ควร ถามว่าชอบผู้ชายทรงไหน หมอปลายเผยว่า ไม่ค่อยมีสเปค มีแล้วเดี๋ยวท่านไม่ให้ ถามว่ามีคุยมุ้งมิ้งไหม หมอปลายบอกว่ามีบ้าง ถามว่ามีให้เลือกแล้วเลือกยัง หมอปลายบอกว่ายังเมื่อถามว่าคุยกันนานหรือยัง หมอปลายพยักหน้าพร้อมกับเผยว่า พ่อแม่เจอแล้ว เมื่อถามว่าถามท่านยมหรือยัง หมอปลายตอบว่าให้ท่านเลือกให้ต้องเข้าใจเวลาทำงาน เมื่อถามว่าเลือกในใจหรือยัง หมอปลายตอบว่านิดนึง เมื่อถามต่อว่าหล่อไหม หมอปลายตอบว่าไม่หล่ออายุมากกว่าสี่สิบแล้ว เมื่อถามว่าเขาเข้าใจเราไหม หมอปลายบอกว่าเข้าใจ เมื่อถามต่อว่าเหนื่อยๆมีอ้อนไหม หมอปลายบอกว่าก็ปกติมีเสียงสอง เจนนิเฟอร์คิมแซวว่าหมอปลายตอบเรื่องความรักไปก็เขินไปทีเดียวนะ เมื่อถามถึงเห็นหน้านายกลางๆเป็นอย่างไร หมอปลายกล่าวว่า เป็นคนแก่หน้าใหม่ไม่เคยเป็นนายก บริหารเก่ง ประเทศจะเทาๆ เขาบริหารด้วยธุรกิจของเขาเก่งมาก แต่ไม่ขาวจั๊วะ เศรษฐกิจต่างประเทศเข้ามาเยอะ ต้องป้องกัน อย่าตีอย่าทะเลาะกัน ช่วงที่คนนี้ขึ้นมาคนจะออกมาเยอะ อยู่ไม่ครบเทอม ถามถึงคนหนุ่มที่เขาเชียร์กันบ้าง หมอปลายตอบว่า ดวงเขาคือครั้งนี้มาถึงเพดานที่สูงที่สุด จะไปไม่ถึงจุดนั้น แต่มีช่วงพลิกดวงอีก หกถึงแปด ปี เมื่อถามว่ายังมีสิทธิ์ลุ้นที่จะเป็นนายกหรือเปล่า หกถึงแปด ปีข้างหน้า หมอปลายตอบว่าใช่